มาผมเริ่มแบบใช้ชีวิตแบบนั่งสมาธิ สวดมนต์แล้วก็ทำบุญบ่อย นะครับจริงๆมันก็ไม่ใช่สองสามปีจริงๆมันแค่ประมาณสัก ปีสองปีที่ผ่านมานี่เองแต่จริงๆมันมันเริ่มทำบุญมาก่อนหน้านี้แล้วเหมือนเริ่มสะสมมาเรื่อยๆแต่มันก็ ไม่ได้ไม่ได้จริงจังอะไรคือก่อนหน้านี้ผมเป็นคนแบบว่ากินเหล้าติดเที่ยว ใช้เงินเยอะนะครับแล้วเงินก็ไม่ค่อยมีนะครับไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันของตัวเอง นะครับคือชีวิตโคตรสำมะเลเทเมานะครับงานการก็ไม่ทำเพราะเที่ยวกลางคืนเช้ามาก็ตื่นไปทำงานไม่ไหวลาออกบ้างเขาไล่ออกบ้างสมัยก่อนนะครับก่อนหน้าที่จะเริ่มมาจริงจังกับการทำบุญสวดมนต์วันหนึ่งก็คิดได้เริ่มเห็นคนอื่นมันแบบ มีอะไรของตัวเองอ่ะเฮ้ยตัวเองมันควรจะต้องมีอะไรแล้วบอกว่าคือเราก็อายุเยอะขึ้นเราก็ไม่ใช่อายุน้อยแล้วอะไรเงี้ยครับ ยังไม่มีอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งของตัวเอง ก็ เคยเคยเคยลงทุนทำธุรกิจส่วนตัวครั้งหนึ่งนะครับเปิดร้านซักรีดอยู่ที่ห้วยขวางก็เซ้งต่อจากเพื่อนมาสุดท้ายแล้วด้วยความที่เราอยากรวยไวครับ มันเลยไม่ประสบความสำเร็จก็เจ๊งไปเพราะเราเซ้งมาแบบ คิดแค่ว่า มีเงินเซ้งมาแล้วตัวเองน่าจะเก่งพอที่จะสามารถทำให้ร้านมันเจริญเติบโตได้สุดท้ายมันเจ๊ง นะครับก็เคยผ่านชีวิตของการทำธุรกิจและเจ๊งมาก็กลับไปสู่โหมดของกลับไปอยู่บ้านนะครับรับจ้างพ่อแม่รีดผ้าซักผ้าให้นะครับวันละไม่กี่บาทอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นคนของเงินพ่อแม่ไป แล้วก็ ชีวิตก็ไม่ได้มีอะไรก็ทำงานใกล้ๆบ้านเงินเดือนหมื่นกว่าบาทสุดท้ายก็เริ่มทำบุญนะครับ เริ่มเห็นผลผลของการทำบุญการสวดมนต์ไหว้พระและการนั่งสมาธิอย่างจริงจังชีวิตเปลี่ยนครับได้งานที่เงินเดือนสูงขึ้นจากเงินเดือนไม่หมื่นไม่กี่ไม่ไม่เอ่อแค่หมื่นต้นๆก็ขยับเป็นหลายหมื่นนะครับเริ่มมีงานพิเศษเข้ามานะครับแล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับพวกนี้มันใช้เวลาในการทำพอทำเสร็จไปเรื่อยๆปุ๊บผมก็เริ่มขยับชีวิตตัวเองจากแค่สวดมนต์ไหว้พระอยู่กับบ้านก็นั่งสมาธิเยอะขึ้นเริ่มไปทำบุญเยอะขึ้นตามวัดนะครับเริ่มมีการสละเงินนะครับเพื่อทำบุญบริจาคต่างๆนะครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ยไม่รู้สึกหึงหึงหวงในเงินนั้นนะครับ ก็เริ่มทำแบบนี้ไปเรื่อยๆชีวิตก็ค่อยๆเปลี่ยนแต่จริงๆมันดูเหมือนไม่น่าเชื่อนะครับแต่ว่าการสะสมบุญไว้เยอะๆครับมันค่อยๆต่อยอดชีวิตเราให้สูงขึ้นอันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะครับผมลองมาแล้วสุดท้ายแล้วผมก็ เริ่มมีรถ เริ่มมีบ้าน ช่วงก่อนหน้าที่ผมจะมีบ้านนะครับผมอ่ะหยุดจากการทำบุญแล้วก็การนั่งสมาธิไปประมาณสัก ห้าหก เดือน นะครับซึ่งถือว่าเป็นระยะเวลาที่นานพอสมควรถ้าเอาตามความเป็นจริงที่เขาฝึกสมาธิกัน ห้าหก เดือนนี่คือสมาธิแบบลืมไปหมดแล้วครับจำอะไรไม่ได้แล้ววิธีการต่างๆมันมันหายหมดแล้ว มันขาดช่วงมีวันหนึ่งผมต้องซื้อบ้าน มันเป็นเรื่องของผมกู้บ้านเชื่อไหมครับว่าผมติดปัญหาเอกสารเรื่องบ้านเนี่ย ชาวบ้านเขากู้กันนะครับเต็มที่สองสัปดาห์ ก็สามารถกู้ซื้อบ้านได้แต่ผมนะครับ กู้บ้านทั้งหมดห้าธนาคารนะครับมีผ่านธนาคารเดียวนะครับจริงๆมัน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 สามารถที่จะยื่นแล้วก็เจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ยขอเอกสารเพิ่มแต่ผมไม่มีให้นะครับ พอเวลาไม่มีให้ปุ๊บก็เหลือแค่บริษัทธนาคารเดียว ซึ่งธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี เนี่ยครับก็เป็นธนาคารเดียวที่ดูแลเรื่องเอกสารเรื่องงานต่างๆให้ผมจนสุดท้ายแล้วเนี่ยใช้เวลาห้าเดือนเต็มๆนะครับในการกู้ซื้อบ้าน ห้าเดือนนะครับเป็นช่วงระยะเวลาห้าเดือนที่ผมไม่ได้ทำบุญไหว้พระทิ้งจากการไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วช่วงนั้นนะครับช่วงที่ผมกู้บ้านนะผมรู้สึกตัวแล้วว่า มันเกิดจากการที่ผมไม่ได้ทำบุญเพื่อต่อบุญสุดท้ายแล้วผมก็เลยวิ่งทำบุญไหว้พระสวดมนต์อย่างจริงจังนะครับเจตนาไม่ใช่เพื่อซื้อบ้านนะครับเจตนาจริงๆคือมันควรจะต้องหันกลับมาทำเหมือนเดิมเพราะเรารู้แล้วว่าเมื่อหยุดทำไปครับชีวิตมันเปลี่ยนมันมันถอยหลังลงแต่พอเรากลับมาทำอีกครั้งหนึ่งชีวิตมันโตขึ้นสุดท้ายแล้วทำต่อเนื่องก็ได้บ้านนะครับ ก็มีรถมีบ้าน มีเงินทำหลายอย่างนะครับชีวิตไม่เคยตกต่ำเป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะนะครับแต่ว่าก็มีใช้จ่ายทุกเดือนนะครับไม่เคยตกต่ำว่าเดือนไหนจะไม่มีเพราะฉะนั้นฝากด้วยนะครับ ทำบุญรักษาศีลห้าก็พอนะครับแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระทุกวันแบบนี้ครับเชื่อนะครับว่าชีวิตคุณเปลี่ยนแน่นอนวันนี้มาแนะนำสิ่งดีๆนะครับมาแบ่งปันชีวิตในช่วงหนึ่งนะครับเผื่อว่าวันหนึ่งจะมีโอกาสได้แบ่งปันเรื่องดีๆอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ก็อาจารย์ชื่ออาจารย์เบียร์เนาะก็ปัจจุบันนี้ก็ ไลฟ์สดสอนธรรมะอยู่ช่องคนตื่นธรรมก่อนหน้านี้อาจารย์ก็เป็นพนักงานประจำ บริษัททั่วไป ก็หลายปีตั้งแต่เรียนจบตั้งแต่เรียนจบมาแล้วก็ไปบวช บวชอยู่ปีหนึ่งแล้วก็ ตอนนั้นเราศึกษาธรรมะก็ตามประเพณีปู่ย่าตายายไปแล้วก็สึกออกมาใช้ชีวิตทางโลกปกติ ก็ยังไม่ได้อินยังไม่ได้ซาบซึ้งอะไรกับพระธรรมเริ่มมาทำงานประจำก็ไปทำงานประจำอยู่หลายปีก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการทำงานประจำก็จนมีบ้านมีรถซื้อบ้านซื้อรถได้ ก็เป็นระดับผู้บริหารเป็นระดับแล้วก็ผันตัวมาเป็น consult ที่ปรึกษาให้กับองค์กร แล้วตอนหลังมาเนี่ยเราเริ่มดูดวงในระหว่างทำงานประจำเราก็ดูดวงไปด้วยก็ศึกษาศาสตร์มันน่าสนใจดีอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเราอยากแสวงหาความพ้นทุกข์จนวันหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเอ้ยทางดูดวงมันก็ happy ดีนะแล้วมันไม่ต้องได้รับแรงกดดันจากใครด้วย แล้วก็เราทำงานคู่กันไปเนี่ยเออมันก็ได้ก็เริ่มทำทำทำก็ขยายขยายไปเรื่อยๆแต่หลังมาก็เลยผันตัวออกมาทำเต็มตัวเพราะเราคิดรู้สึกว่า เออมันได้รายได้ดีแล้วเราสบายอ่ะอยู่บ้านไม่ต้องไปวุ่นวายติดรถติดอะไรกับใคร ก็ดูดวงไปดูดวงไปก็ดูดวงอยู่ประมาณเจ็ดปีเกือบเกือบเจ็ดปี ก็ดูดวงแบบใช้ชีวิตไปปกติ เสร็จแล้วปุ๊บวันหนึ่งเนี่ยเราก็ปฏิบัติภาวนาไปด้วย แล้วก็ดูดวงเราคิดว่าเราจะพ้นทุกข์ได้แล้วทำพิธีกรรมอะไรต่างๆแต่ปรากฏว่ามันพ้นทุกข์ไม่ได้ เราก็เลยเริ่มต้นเริ่มจากการปฏิบัติปฏิบัติแรกๆเนี่ยเราก็ปฏิบัติเพราะว่าเราอยากจะดูดวงแม่นขึ้นเพื่อช่วยเหลือคน แต่หลังมาเราปฏิบัติไปปฏิบัติไปมันเริ่มเห็นตามความเป็นจริงมันเริ่มสงบ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ยังไม่ใช่ทางออกทางแก้ในการที่จะทำให้เราเนี่ยพ้นจากความทุกข์ได้แล้วเราก็ไม่สามารถช่วยใครพ้นทุกข์ได้จริงๆก็เริ่มต้นในการฟังฟังไปเรื่อยๆก็เริ่มศึกษาธรรมะพุทธเจ้า บวกกับการฟังธรรมะจากหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เจ้าวัดป่าบ้านตาด ก็ปฏิบัติไปก็เริ่มเข้าใจก็เริ่มปฏิบัติศึกษาปฏิบัติศึกษาคู่กันไปปฏิบัติคู่กันไป จนในที่สุดเนี่ยก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจธรรมะได้ เราก็เลยวันหนึ่งเนี่ยเราปฏิบัติไปปฏิบัติไปจนเห็นความจริงของธรรมะพุทธเจ้าก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วในฐานะของ ฆราวาส แล้วก็ในฐานะของการเป็นหมอดูเนี่ยคงใช้ชีวิตต่อไปลำบากแล้วไม่ได้แล้ว ก็เลยเปลี่ยนใหม่ว่า เราไปบวชดีกว่า ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจไปบวชประมาณช่วง ไม่นานนี้ประมาณสองปีที่แล้วก็ตัดสินใจไปบวช เหตุปัจจัยที่เราเริ่มปฏิบัติจริงจังเข้มงวดเพราะเนื่องจากว่าเรากำลังจะตายด้วยป่วยโควิดเมื่อสามปีที่แล้ว ป่วยโควิดมาก พอเวลามันป่วยโควิดเราจะเราจะตายเรารู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้แล้ว ภาวนาก็ไม่ดีดูดวงก็ไม่ช่วยให้เรารอด ก็เริ่มเร่งทำความเพียรภาวนาช่วงนั้นก็ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติจริงจังมากลุยกันแบบ มีความเพียรมาก จนพอเราพอเราปฏิบัติได้เราก็พอละพอเราจะมีเขาเรียกว่าพอจะเห็นปัญญาได้บ้าง พอเราเราพอจะเห็นปัญญาได้บ้างเนี่ย เราก็เลยคิดจะไปบวช เราก็เลยเริ่มต้นไปออกบวช แต่ยังไม่ได้บวชก็แค่ไปไปวัดที่วัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานีซึ่ง ไปอยู่กับหลวงพ่ออินทวายเจ้าวัดป่านาคำน้อยอ่าซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงตามหาบัว ก็ไปฝากไปอยู่กับท่านเป็นพระขาวช่วงเข้าพรรษา ก็ยังไม่ทันได้บวชแล้วก็รู้สึกว่า เหมือนเราหนีทางโลกอ่ะ เราหนีทางโลกเร็วเกินไปเพราะว่าเรายังเคลียร์ชีวิตตัวเองยังไม่ไม่ดีพอ เราก็เลยคิดว่าไม่ได้แล้วเรากลับไปเคลียร์ทางโลกก่อนดีกว่าเพราะตอนนั้นเราเป็นหนี้สินเยอะแล้วเราจะหนีไปบวชไม่ใช่ว่าหนีหนี้แต่ว่าเราหนีเนี่ยเพราะว่าเราหนีความทุกข์ที่มันอยู่ในโลกเพราะเรารู้สึกว่าเราปฏิบัติแล้วเราเห็นโทษแล้วเราอยากบวช ปรากฏว่าพอเวลาเรากลับมาปุ๊บเราก็เลยเคลียร์ลาหลวงพ่อมาก็เริ่มมาเคลียร์ชีวิตตัวเอง แล้วเราก็เห็นว่าเฮ้ยประโยชน์จากการที่เราได้ยินได้ฟังธรรมและบวกกับการปฏิบัติมันทำให้เราเนี่ยทิ้งความเห็นผิด ในวันนั้นที่เราเป็นหมอดูเนี่ยเราปฏิบัติธรรมแล้วเราทิ้งหมอดูได้เลยในวันเดียวเราตัดสินใจยุติการดูดวงแล้วใช้เวลาพิจารณาอีกประมาณสามเดือนเราถึงตัดสินใจไปบวช เราก็เห็นแล้วโอกาสในการที่จะช่วยเหลือคนจริงๆด้วยการเราเคยมีความเห็นผิดปัจจุบันเรามีความเห็นถูก เราสอนคนอื่นดีกว่า ก็เริ่มต้นจากการมาไลฟ์สด
เห็นเขารีวิวน้ำหอมว่าช่วยเรื่องการงานการเงินความรักเมตตาช่วยได้จริงไหมคะหรือแล้วแต่ความเชื่อมึงอย่าใช้คำว่าแล้วแต่ความเชื่อใช้คำว่าแล้วแต่ความปัญญาอ่อนของบุคคลน้ำหอมเนี่ยนะจะทำให้มึงรวยคนซื้อน้ำหอมไม่รวยหรอกกูบอกให้คนขายน้ำหอมมารวยมึงฉีดน้ำหอมจะทำให้คนเมตตามึงยังไงไหนมึงตอบกูหน่อยมันปัญญาอ่อนมึงโดนการตลาดหลอกมึงโดนหมอดูหลอกขายน้ำหอมมึงยังไม่รู้ตัวเลย
จากคนดูวันหนึ่งก็ สี่สิบห้าสิบ คน มันก็ขยับมาปัจจุบันก็คนดูประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน คน เจ็ดพัน คนต่อวัน เอ่อแต่ว่ามันก็จะไม่ต่ำกว่าหมื่นหนึ่งอ่าสูงสุดก็ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน หมื่นแปดพัน เอ่อทีนี้อันนี้เฉพาะ TikTok ก็จะมี Facebook YouTube ก็ไลฟ์สดทุกช่องสาม สามช่องพร้อมกันเลย เที่ยงถึงสี่โมงเย็นทุกวันก็ทำแบบนี้มาตลอดสองปี อ่าออกพรรษานี้ก็จะครบสองปีเต็ม สองปี ที่ทำมาเนี่ยคนมันก็เริ่มตื่นรู้ตื่นธรรมแต่ในคำว่าที่มาของคำว่าคนตื่นธรรมเนี่ยมันจึงเกิดจากว่าเราเนี่ยตื่นรู้ในธรรมะพุทธเจ้า แล้วเราเนี่ยก็อยากสอนให้คนอื่นตื่นรู้ในธรรมะพุทธเจ้า แล้วคนทุกคนตอนนี้ก็เริ่มตื่นรู้ในธรรมะพุทธเจ้าคนตื่นธรรม มันมาจากการที่เราได้ยินได้ฟังธรรมะใครตื่นคนนั้นก็ตื่นใครรู้คนนั้นก็ตื่นได้ เรารู้คนอื่นก็ต้องรู้ได้เพราะมันเป็นคำสอนพระพุทธเจ้าเรารู้ตามคำสอนคนอื่นก็รู้ตามคำสอนรู้เหมือนกันก็เป็นที่มาของการไลฟ์สดในปัจจุบัน ก็เยอะนะก็ หลักแบบเกือบแสนต่อเดือนมันเป็นโทษของการที่เราได้รายได้มาเนี่ยจากความเห็นผิด จากการที่เราไปแนะนำแบบผิดๆแล้วอาศัยความเห็นผิดของคนอ่อนแอของคนที่กำลังมีความทุกข์ใจอยากปรึกษาเราในฐานะหมอดูเราก็แนะนำเขาไม่ใช่เพราะเราอยากช่วยเขาอย่างเดียวแต่ในเจตนาเราอยากได้ทรัพย์ของเขาด้วย ดังนั้นการแนะนำของเราเนี่ยมันก็แนะนำเพื่อผลประโยชน์ตัวเองด้วยและผลประโยชน์ของเขาด้วยเหมือนแบบวินวินต่อกันแล้วเราก็หาข้ออ้างว่าเออเราไม่ผิดนะแต่ความเป็นจริงเรากำลังแนะนำในทางผิดให้กับเขาเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วว่ะอันนี้มันไม่ชอบโดยธรรมละเราศึกษาแล้วเราปฏิบัติแล้วเรารู้แล้วแต่เราจะมาเห็นแบบเนี้ยมันไม่ควรแค่ประโยชน์เพียงเล็กน้อยแต่มันจะลากเราเนี่ยลงไปในทางเสื่อมทางเลวได้เราเลิกดีกว่าก็ตัดสินใจเลิกในวันนั้นว่ามันไม่ไม่